เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ส่วนกรณีที่พรรคเพื่อไทยนะคะได้มีการออกแถลงการณ์สามข้อวันนี้นะคะว่ายังไม่มีข้อสรุปในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นทางด้านของรองโฆษกขออภัยค่ะทางด้านของโฆษกศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็ยืนยันค่ะว่าศาลมีอำนาจรับฟ้องตามมาตรา หกสิบแปด ค่ะ นายสมฤทธิ์ชัยวงศ์นะคะโฆษกศาลรัฐธรรมนูญให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าวทีนิวส์ถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยออกแถลงการณ์ว่ายังไม่มีข้อสรุปเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนื่องจากขอรอดูคำวินิจฉัยของตุลาการที่จะประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาก่อน และนะคะระบุอีกว่าการส่งคำวินิจฉัยทั้งส่วนกลางและส่วนตนลงประกาศในราชกิจจานุเบกษานั้นมีกำหนดระยะเวลาเอาไว้ภายใน สิบห้า วันหลังวันประกาศคำวินิจฉัยซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ซึ่งทั้งนี้ถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญได้ทำสำนวนคำวินิจฉัยเสร็จก่อนกำหนดจะได้ให้ทางองค์คณะได้ตรวจทานแล้วก็สามารถที่จะส่งสำนวนไปยังคู่กรณีให้ได้รับทราบได้ส่วนผู้ที่ต้องการที่จะคัดคำวินิจฉัยศาลก็จะอนุญาตให้คัดได้นะคะหลังจากมีคำวินิจฉัยไปแล้ว สิบห้า วันค่ะ
อ่าภายหลังเมื่อเมื่อพ้นสิบห้าวัน
อ๋อคัด
อ่าอ่าอ่า
อืมหมายถึงว่าเขาจะมาขอคัดเอาไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เอออ่าไม่ไม่หมายความว่า
อ๋อ
อ่าถ้าเสร็จก่อนสิบห้าวันเนี่ยศาลก็จะส่งไปให้
อ๋อครับ
แต่แต่ถ้าจะขอเนี่ยจะมาขอคัดเนี่ยต้องต้องพ้นสิบห้าวันก่อน
อืม อ๋อ
นะก็คือก็คือเผื่อเวลาไว้อ่ะนิดนึง
ครับ
อ่าฮะฮะฮะนะ
อืมแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มีใครขอมาใช่ไหมครับทั้งสองฝ่าย
ไม่ไม่ขอก็ยังไม่ได้หรอกเพราะว่าอยู่ระหว่างการการการตรวจตรวจไอ้ไอ้นี้อยู่ตรวจ
อืม
ทานตรวจความถูกความผิดความถูกต้องของข้อกฎหมายอะไรต่างๆอยู่นิดนึง
อ๋อที่เราจะให้เขานี่คือทั้งส่วนตนแล้วก็ส่วนรวมใช่ไหมครับ
อ่าน่าจะเป็นคำวินิจฉัยกลางก่อนนะ
อืมแล้วของส่วนตนนะครับ
ส่วนตนเนี่ยถ้าเสร็จปุ๊บก็จะลงไปประกาศราชกิจจาแล้วก็จะลงเนี่ยลงทาง ลงทางเว็บของศาลอ่ะ
เว็บอ๋อครับผมเฮ้ยไอ้ขั้นตอนปกตินี่คือเราต้องส่งประกาศทั้งสองอย่างใช่ไหมครับ
อืมอืม ใช่ใช่ทั้งทั้งคำวินิจฉัยกลางคำวินิจฉัยส่วนตนด้วยทั้งหมดเลย
อืม อ๋อแต่ตรงนี้ก็ไม่ได้ระบุเวลาว่าจะส่งภายในกี่วัน
ใช่ข้อข้อกำหนดอ่าไม่ไม่ไม่ได้ระบุไว้แต่ว่าจะต้องแจ้งให้คู่กรณีก่อนแหละ
อืม
อ่าแจ้งแจ้งให้คู่กรณีก่อน
อ๋อในส่วนของคู่กรณีคือกำหนดไว้สิบห้าวัน
ใช่
ค่ะส่วนในกรณีที่ทางกลุ่มนิติราษฎร์นะคะที่มีการแสดงความคิดเห็นต่อคำวินิจฉัยของศาล รัฐธรรมนูญนั้นนะคะวันนี้ค่ะทางด้านของสภาทนายความได้ออกแถลงการเรียกร้องให้ทางกลุ่มนิติราษฎร์นั้นยุติการแสดงความคิดเห็นต่างๆค่ะพร้อมทั้งกับเตือนในข้อเสนอเรื่องของการตั้งคณะตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญนะคะโดยมองว่าถ้าหากว่าตั้งแล้วอาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้ค่ะ โดยนายเจษฎาอนุจารี อุปนายกฝ่ายนโยบายและแผนงาน สภาทนายความ ออกแถลงการสภาทนายความ เรียกร้องให้นักวิชาการกลุ่มนิติราษฎร์ยุติการแสดงความคิดเห็นต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จนกว่าจะมีการตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงที่ถูกต้องครบถ้วน เป็นที่ยุติซะก่อน โดยนายเจษฎายืนยันว่าสภาทนายความเห็นว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบห้า แต่ในฐานะนักกฎหมาย การจะแสดงความคิดเห็นทางวิชาการ ควรได้รับข้อเท็จจริง เป็นที่ยุติเสียก่อน แล้วก็นำตัวบทกฎหมายมาปรับใช้กับข้อเท็จจริง เพราะถ้าหากไม่เป็นที่ยุติ ตัวบทกฎหมายที่นำมาปรับใช้ย่อมคลาดเคลื่อนไปด้วย และการนำเสนอความคิดเห็นของนักวิชาการด้านกฎหมาย ต้องเป็นความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ ไม่มุ่งร้าย ทำลายบุคคลใดด้วยอารมณ์ หรือมีเจตนาแอบแฝงอื่น นายเจษฎากล่าวอีกนะคะว่าการที่กลุ่มนิติราษฎร์เสนอให้ยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญ และจัดตั้งคณะตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญ ถือเป็นการสร้างปัญหาการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ เพราะสัดส่วนคณะตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญที่มีการเสนอ แปด คน ก็มาจากพรรคการเมืองเสียงข้างมากถึง หก คน ที่อาจจะทำให้คณะตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญขาดความเที่ยงธรรม ฉะนั้นสภาทนายความจึงเรียกร้องให้ทางกลุ่มนักวิชาการดังกล่าวยุติการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะและเราก็มาต่อกันที่แง่มุมที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับการไต่สวนค่ะของทางศาลอาญาผู้พิจารณาคำร้องถอนประกันตัวนายเกาะแก้วพิกุลทองแล้วก็แกนนำนปชจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ คนด้วยกันนะคะโดยศาลนั้นได้นัดไต่สวนในวันที่ เก้า สิงหาคม ซึ่งในขณะนี้ก็อยู่ในช่วงที่มีการเปิดสมัยประชุมสภานะคะในช่วงของวันที่ เก้า สิงหาคม ซึ่งก็จะทำให้นะคะบรรดาแกนนำนปชที่เป็นสสได้รับเอกสิทธิ์ในการคุ้มครองโดยที่ไม่ต้องกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำแม้ว่านะคะจะถูกถอนประกันตัวแล้วก็ตามค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเรื่องของเงื่อนไขในเรื่องของเวลานี้เองนะคะ จึงทำให้เกิดประเด็นของการวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานานะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าศาลได้นัดไต่สวนก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคม ซึ่งก็เป็นวันแรกของการเปิดสมัยประชุมสภานั่นเองค่ะ และแกนนำนปชที่เป็นสสนั้นก็ไม่ได้รับเอกสิทธิ์สสคุ้มครอง และอาจจะทำให้ต้องกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำมีหนำซ้ำแล้วนะคะ อาจจะทำให้ความเป็นสสนั้นสิ้นสุดลงไปด้วยซ้ำค่ะ เราจะยกตัวอย่างนะคะกับกรณีของนายก่อแก้วพิกุลทองค่ะ ซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย ซึ่งถ้าหากว่าศาลพิจารณาให้ถอนประกันก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคม นายก่อแก้วก็อาจจะต้องกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำเพราะไม่มีเอกสิทธิ์สสคุ้มครอง ซึ่งการกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำนี้เองนะคะ ก็จะทำให้ความเป็นสมาชิกภาพของนายก่อแก้วสิ้นสุดลงตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ค่ะ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในหมวด สอง เรื่องการดำเนินกิจการของพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบ วงเล็บ สาม สมาชิกภาพของสมาชิกสิ้นสุดลงเมื่อขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา สิบเก้า ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะจึงต้องพิจารณาต่อกันที่มาตรา สิบเก้าเนี่ยนะคะว่าผู้ซึ่งจะเป็นสมาชิกต้องเป็นบุคคลธรรมดาผู้มีสัญชาติไทยมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา แปด วรรคหนึ่งโดยยื่นใบสมัครด้วยตนเองพร้อมเอกสารประกอบนะคะตามที่นายทะเบียนกำหนดต่อพรรคการเมืองที่ผู้นั้นประสงค์จะสมัครเข้าเป็นสมาชิกและให้คำรับรองนะคะว่าตนไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองอื่นอยู่ในขณะเดียวกันตามสถานที่ที่พรรคการเมืองกำหนดและให้พรรคการเมืองนั้นส่งสำเนาใบสมัครและเอกสารประกอบดังกล่าวให้กับนายทะเบียนและมาพิจารณาต่อกันที่มาตรา แปด ค่ะผู้มีสัญชาติไทยโดยการเกิดหรือผู้มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาตินะคะซึ่งได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปีมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์และไม่มีลักษณะต้องห้ามมีให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมีจำนวนตั้งแต่ สิบห้า คนขึ้นไปอาจรวมการดำเนินการในการจัดตั้งพรรคการเมืองได้ซึ่งบทบัญญัติที่ระบุว่าไม่มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญทำให้ต้องพิจารณาต่อที่บทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญในมาตราร้อยละค่ะที่ระบุว่าบุคคลมีลักษณะต่อไปในต่อไปนี้นะคะในวันเลือกตั้งเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลต้องห้ามไม่ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะนั่นก็คือวงเล็บหนึ่งเป็นภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวชวงเล็บสองอยู่ในระหว่างการถูกเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งวงเล็บสามนะคะต้องคำสั่งโดยหมายของศาลหรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายกับวงเล็บสี่ก็คือวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบค่ะ
ค่ะดังนั้นนะคะก็หมายความว่าเมื่อนายก่อแก้วต้องคำสั่งโดยหมายของศาลหรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายค่ะก็จะทำให้สมาชิกภาพพรรคการเมืองของนายก่อแก้วนั้นสิ้นสุดลงและเมื่อสมาชิกภาพการเมืองของนายก่อแก้วสิ้นสุดลงแล้วก็อาจจะนำไปสู่การพิจารณาย้อนกลับมานะคะว่าสมาชิกภาพความเป็นสสต้องสิ้นสุดลงตามไปด้วยหรือไม่เพราะการที่จะสมัครเป็นสสได้นั้นนะคะก็จะต้องมีสมาชิกภาพพรรคการเมืองอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ และในกรณีของนายก่อแก้วนั้นได้รับการประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก่อนหน้าที่นายก่อแก้วจะเป็นสสซะด้วยซ้ำค่ะโดยศาลนั้นก็มีเงื่อนไขว่าห้ามมิให้จำเลยดังกล่าวกระทำการอันเป็นการยั่วยุปลุกปั่นปลุกระดมเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนอันที่จะทำให้เกิดความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรหรือให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินและห้ามจำเลยดังกล่าวเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาล เพราะฉะนั้นถ้าหากมาพิจารณาจากคำประกาศกร้าวบนเวทีการชุมนุมทางการเมืองของนายก่อแก้วครั้งแล้วครั้งเล่านะคะคุณผู้ชมคะก็อาจที่จะมาพิจารณาอย่างยิ่งนะคะในเรื่องของกรณีที่ว่าศาลจะพิจารณาคำร้องการยื่นถอนประกันตัวนายก่อแก้วอย่างไรเนื่องจากว่าเนื้อหาการปราศัยนั้นหมิ่นเหม่ต่อนิยามของคำว่าปลุกระดมอย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้พอคุณพยายามใช้อำนาจเพื่อบิดเบือนข้อกฎหมาย พวกผมมาตีแผ่ พวกผมมาบอกเล่าพี่น้องฟัง คุณก็พยายามปิดปากพวกผม วันนี้คุณไปเดินเรื่องเพื่อขอถอนประกันคุณจตุพรพรหมพันธุ์ เพราะอะไรเพราะคุณกลัวจตุพรในการเปิดเผยข้อเท็จจริงในการเปิดเผยให้คนไทยทั้งประเทศเห็นว่าคุณกำลังทำไม่ถูกไม่ต้องทำไม่ดีต่อบ้านเมืองนี้ คุณโต้แย้งด้วยข้อเท็จจริงไม่ได้ คุณก็เลยจะปิดปากจตุพรคุณก็เลยจะปิดปากแกนนำเสื้อแดงคนอื่นๆใช่ไหม ผมเรียนศาลรัฐธรรมนูญ คุณขู่ผมได้คุณคิดได้ แต่ผมไม่กลัวพวกคุณหรอก ถ้าผมกลัว ผมคงกลับบ้านไม่นอนแล้วไม่ลุกขึ้นสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับพี่น้องมาอย่างนี้หรอก
อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อมาพิจารณาจากกรณีที่ศาลนะคะที่มีการนัดไต่สวนแกนนำนปชในวันที่เก้าสิงหาคมที่จะถึงนี้ก็จะทำให้เงื่อนไขดังกล่าวนั้นหมดไปค่ะย่อมแสดงให้เห็นว่าศาลเองนั้นก็ไม่ได้ตั้งธงเพื่อที่จะเล่นงานกลุ่มคนเสื้อแดงตามที่มีการกล่าวหาในเรื่องของสองมาตรฐานแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นจริงค่ะศาลเองก็คงจะไม่ปล่อยให้โอกาสที่มีนั้นหลุดลอยไปอย่างแน่นอนนะคะด้วยการเรียกไต่สวนแกนนำนปชก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมใช่หรือไม่ค่ะช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกกันต่อค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก